คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
ครับ
GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ วันนี้บันทึกเทปกันต่อนะครับ คุณต้ายังติดภารกิจกันอยู่นะครับสำหรับเรื่องที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อยู่ในทางพุทธศาสนาที่เราได้เจอกันอยู่นะครับ ก็คือกิจกรรมอย่างหนึ่งที่เรียกว่าเดินจงกรมนะครับ บางคนก็ยังไม่รู้นะครับว่าเดินจงทำไมต้องเดินจงกรม แล้วก็เดินจงกรมมันมีข้อดีข้อเสียยังไง แล้วก็ ใครบ้างที่ทำกิจกรรมต่างๆเหล่านี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวอาจารย์รอบทิศจะเล่าให้ฟังครับผม
ครับก็เรื่องเดินจงกรมเนี่ยก็เป็นอีกอันหนึ่งที่มีคนถามเข้ามาบ่อยๆเพราะว่าคือเวลาเราทำสมาธิส่วนใหญ่เราก็จะนึกถึงแต่ท่าว่าเรานั่งสมาธิ แต่ว่าเอ๊ะเดินสมาธิมันเดินยังไงแล้วมันจะเป็นสมาธิเหรอหรือเราจำเป็นต้องเดินไหมอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่ปฏิบัติธรรมถ้าใครไปวัดไปปฏิบัติธรรมก็จะเห็นว่ามีคนเดินสมาธิก็คือการเดินจงกรมนั่นเอง
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วการเดินจงกรมเนี่ยถือเป็นการทำสมาธิที่ดีมาก พระพุทธเจ้าท่านทรงสรรเสริญมาเลยว่าถ้าเราสามารถทำสมาธิขณะเดินได้เนี่ยจะทำให้สมาธินั้น สามารถเข้าสมาธิได้เร็วขึ้นและ ความเสื่อมจากความสงบจะ เสื่อมได้ยาก เป็นเป็นการทำสมาธิที่ดีมากๆแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่มีการทำสมาธิด้วยการเดินจงกรมก็คือมันเพื่อเป็นการเปลี่ยนอิริยาบถเพราะถ้าเกิดเป็นพระแล้วต้องมานั่งอยู่ตลอดเวลาเนี่ยบางทีก็อาจจะทำให้
อืม
เป็นตะคริวหรือว่า อะไรก้นเกินช้ำพังได้เพราะฉะนั้นท่านก็จะถือว่าให้เปลี่ยนเป็นคือจริงๆการทำสมาธิเนี่ยเราทำที่จิต เพราะฉะนั้นคุณจะยืนเดินนั่งนอนเนี่ยจิตมันก็อันเดียวกันมันใช้ได้หมดเพียงแต่ว่าการเดินเนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะไม่สงบหรือเปล่ามันจะไม่อะไรหรือเปล่าแต่จริงๆมันเหมือนเป็นการผ่อนคลายอิริยาบถและจริงๆถ้า เดินจนสงบเนี่ยบางที มันสงบได้พอๆกับการที่เรานั่งสมาธิเลยนะฮะแต่ทีนี้เวลาที่เราใช้การเดินจงกรมเนี่ยบางทีเราไปตามวัดหรืออะไรต่างๆบางทีเขาเราจะชอบเห็นเขาเดินช้าๆซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอบางคนก็แบบโอ้ยขี้เกียจไม่อยากจะย่างจะยกมันทำไมมันช้าไปหมด
ครับ
จริงๆต้องบอกว่าวิธีการเดินจงกรมจริงๆไม่จำเป็นต้องไปช้าขนาดนั้น
ครับ
สาเหตุที่เขาให้ช้าอย่างนั้นก็คือสำหรับแบบคนเริ่มต้น เพราะว่าการเดินจงกรมส่วนใหญ่มันจะเป็นการฝึกสติไปด้วยคือให้เรากำหนดรู้ว่าขณะนี้เรากำลังยกเรากำลังเดินเรากำลังหันเรากำลังอะไรต่างๆมันก็จะฝึกสติได้ดีกว่าการนั่งสมาธิที่ค่อนข้างเน้นความสงบเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเขาก็เลยคิดว่าสำหรับคนเบื้องต้นอ่ะถ้าเกิด เริ่มก็อ่ะยกหนอย่างหนอเหยียบหนออะไรประมาณนี้โอเคในเบื้องต้นคุณอาจจะทำแบบนั้นก็ได้แต่จริงๆสำหรับคนทั่วๆไปในการปฏิบัติไม่จำเป็น เราสามารถเดินแล้วก็ใช้กำหนดอย่างเช่น ขวาพุทธซ้ายโทขวาพุทธซ้ายโทหรือว่าเดินไปก็ภาวนานะมะพะทะนะโมพุทธายะหรืออะไรต่างๆก็ได้แล้วแต่โดยการกำหนดภาพรวมของการเดินเพราะฉะนั้นอย่างสายพระป่าเนี่ยท่านก็จะไม่เดินช้าสายพระป่าเนี่ยจะเดินเร็วเดินเหมือนกับคนเดินปกติเลยหรือบางทีเดินเร็วกว่าคนเดินปกติอีกก็คือท่านใช้วิธีการค่อยๆกำหนดรู้ให้อิริยาบถมันเป็นไปตามธรรมชาติ
ครับ
โดยวิธีการเดินจงกรมเนี่ยหลักๆก็คือ เราจะไม่เดินในพื้นที่ที่มันสั้นเกินไปคือถ้าเกิดมันสั้นแบบเดินสองสองสามก้าวแล้วมันต้องหันกลับแล้วเนี่ยคือมันจะฟุ้งเพราะว่ามันอ่าเดี๋ยวก็เดินเดี๋ยวก็กลับอีกแล้วมันยังไม่ทันสงบ หรือไม่ยาวมากถ้ายาวมากบางทีมันเพลินไปเรื่อยไปดูนั่นดูนี่มันก็เลยไม่สงบส่วนใหญ่ก็จะใช้ประมาณสักห้าเมตรหรืออะไรประมาณนี้กำลังดีแบบพอเดินได้แล้วก็ไม่ไม่ฟุ้งจนเกินไปแล้วก็ก็กลับตัวมา โดยอย่างในสายพระป่าเนี่ยท่านจะชอบการเดินจงกรมมากบางครูบาอาจารย์บางท่านเนี่ยเดินจนทางจงกรมเนี่ยยุบลงไปเป็นเมตรเลยก็มี
อืม
คือเดินทุกวัน เดินเยอะแล้วก็ คือพูดง่ายๆคือ มันดีตรงที่ว่าหนึ่งได้ได้ออกกำลังด้วย สองคือได้เปลี่ยนอิริยาบถด้วยสามคือการเดิน คือถ้าคนเริ่มปฏิบัติจะรู้อย่างโดยส่วนตัวผมเนี่ย เวลานั่งเวลาทำสมาธิแล้ว มันได้ไอเดียหรือว่าได้ปัญญาหรือได้อะไรต่างๆมักจะได้จากการเดิน
อืม
ตอนนั่งส่วนใหญ่มันจะไม่มันมันจะมันก็จะนิ่งๆมันจะไม่แต่ถ้าเกิดเริ่มเดินอย่างเงี้ย มันจะเริ่มเหมือน มันได้มันได้ มันเกิดไดนามิกขึ้นอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่า
ครับ
มีปัญญาเกิดขึ้นจากการพิจารณาด้วยและจริงๆการเดินจงกรมเนี่ยสามารถใช้ในการพิจารณาให้เป็นวิปัสสนาได้ด้วยเพราะวิปัสสนาหลักๆก็คือการทำให้เราเห็นว่า
อืม
มันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาถ้านั่งมันไม่เห็นเนี่ยมันก็นั่งอยู่เฉยๆแต่ถ้าเกิดเราเดินอ่ะเอ้ยเดี๋ยวขายกเดี๋ยวขาวางเอ้ยเดี๋ยวเมื่อยเอ้ยเดี๋ยวเหนื่อยเอ้ยเดี๋ยววิวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของโลกอยู่ตลอดเวลามันก็จะทำให้เราสามารถที่จะใช้ในการพิจารณาวิปัสสนาได้ หรืออย่างครูบาอาจารย์เก่งๆบางท่านอย่างหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมาดันซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อปานเนี่ยเวลาที่ท่านเสกพระเนี่ยท่านจะเสกโดยการเดินจงกรมรอบพระ โดยอย่างเช่นเอาพระของท่านเป็นพระเนื้อดินเผาอย่างเงี้ยท่านก็จะเอาดินมาเผา
อืม
แล้วก็เสร็จแล้วท่านก็เดินจงกรมเหมือนกับว่าเพ่งกสิณไฟไปด้วยแล้วก็เดินจงกรมในการเสกพระไปด้วย ก็ได้ แล้วคนที่เดินจงกรมเก่งๆเนี่ยคือเขาสามารถเดินจนได้ฌาน จนสามารถเดินจนได้ฌานแล้วสามารถที่จะคือจิตเนี่ยเป็น เป็นกำลังสมาธิอย่างลึกได้เลยในขณะที่ก็ยังร่างกายยังสามารถเดินไปตามปกติได้ เพราะฉะนั้น
ครับ
สำหรับทุกท่านที่สนใจในเรื่องการปฏิบัติธรรมซึ่งช่องเราก็มีหลายท่านที่เป็นแฟนเพจที่สนใจเรื่องนี้ผมก็จะ อาจจะแนะนำผ่านเทปนี้ไปด้วยว่าอย่านั่งอย่างเดียว
อืม
เราอย่าลืมว่าคนเราเนี่ยหนึ่งคือเราตายได้ทุกท่าไม่ใช่ว่าเราจะต้องนั่งหรือนอนตายบางทีเดินเดินอยู่รถชนตายอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เพราะฉะนั้น ทุกอิริยาบถเราควรจะปฏิบัติภาวนาอยู่เสมอ และการเดินจงกรมเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปที่วัด อย่างในบ้านเนี่ยคุณมีห้องนอนเนี่ยคุณก็เดินข้างเตียงก็ได้เนี่ยประมาณสักสามเมตรอย่างเงี้ยก็โอเคแล้ว
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องมาต้องใส่ชุดขาวไม่ต้องอะไรมากมายก็คือ สามารถใส่ชุดนอนอะไรตามปกติก็ได้ แล้วเวลาเดินก็กำหนดเวลาเวลาที่กำลังค่อนข้างโอเคก็คือประมาณสักยี่สิบถึงสามสิบนาทีสำหรับคนเบื้องต้น แต่ถ้าเกิด คนที่ชำนาญบางทีก็เดินเป็นชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้วิธีการเดินสลับกันคือเดินชั่วโมงนึงนั่งชั่วโมงนึงนั่งชั่วโมงนึงเดินชั่วโมงนึงอะไรประมาณอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆให้ฝึกทำไว้เสมอๆคุณจะได้ทั้งสมาธิได้ทั้งการออกกำลังกายที่ดีแล้วก็ได้เรื่องของสติแล้วก็ปัญญาเกิดขึ้นจากการเดินจงกรมโดยเป็นวิธีการทำสมาธิอย่างหนึ่งที่ที่แนะนำมากๆหรืออย่างถ้าเกิดใครชอบสวดจักรพรรดิอยู่แล้วเนี่ยถ้าคุณนั่งสวดแล้วมันเมื่อยก็เปลี่ยนมาเดินสวดได้
ครับ
คุณก็ไม่ต้องไปกำหนดอะไรมากก็กำหนดภาพพระอาจจะนึกเป็นภาพพระหรือเป็นภาพหลวงปู่ดู่ซ้อนกับตัวเราเนี่ยแล้วก็ให้ท่านเดินไปพร้อมกับเราซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ คุณจะได้ความเพลินในการสวดด้วยแล้วก็ค่อยๆได้กำลังของสมาธิ จากการเดินจงกรมด้วยซึ่งอย่างที่ที่บอกไปตอนต้นว่าสมาธิที่เกิดจากการเดินจงกรมเนี่ยเป็นสมาธิที่ มั่นคงแล้วก็เสื่อมได้ยากแล้วต่อไปเราจะเข้าสมาธิได้เร็วขึ้นแล้วก็เสื่อมได้ยากขึ้นก็เป็นอีกวิธีการปฏิบัติอันหนึ่งที่แนะนำว่าสำหรับท่านที่สนใจเรื่องการปฏิบัติสมาธิ
ครับ
ไม่ใช่ควรต้องทำ
ครับ
ถ้าอยากได้ความก้าวหน้าในการปฏิบัติสมาธิให้ลองทำดูแล้วไม่ต้องไปยกหนอย่างหนอมันช้าเพราะในชีวิตจริงเราไม่ได้เดินแบบนั้นถ้าเป็นแบบนั้นแล้วคุณไปใช้สติตัวนั้นในชีวิตจริงสติมันตามอารมณ์ตัวเองไม่ทันหรอกเพราะฉะนั้นก็เดินธรรมดานี่แหละเหมือนที่เราเดินธรรมดากำหนดง่ายๆดูอิริยาบถที่มันเปลี่ยนไปของมันเนี่ยไปเรื่อยๆแล้วพอมันจังหวะจิตมันรวมจิตมันละเอียดเนี่ยมันจะเห็นการเคลื่อนไหวหมดเหมือนกับ
อืม
เห็นราวกับว่ากล้ามเนื้อทุกมัดกำลังบีบกำลังคลายกำลังขยับเส้นเอ็นมันเป็นยังไงมันจะเห็นหมดเลยมันเพราะว่าสติหรือจิตที่มีความละเอียดเนี่ยมันมันละเอียดกว่ากายอยู่แล้วมันก็สามารถที่จะเห็นอะไรได้ลึกซึ้งมากขึ้นแล้วคุณจะได้ข้อธรรมอะไรต่างๆที่ น่าสนใจจากการเดินจงกรมมากๆก็เป็นอีกอันหนึ่งที่แนะนำให้ลองปฏิบัติดู
ครับผมนะครับใครที่กำลังสงสัยว่าทำไมต้องเดินจงกรมก็น่าจะได้คลายข้อสงสัยตรงนี้ไปนะครับใครอยากจะมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสอบถามหรือว่าพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจ GHOST GURU นะครับแล้วก็ตอนใหม่ๆแบบนี้นะครับทุกวันศุกร์สองทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับอยากจะให้คุยเรื่องอะไรคอมเมนต์เข้ามานะครับหรือ inbox เข้ามาได้นะครับสองทุ่มครึ่งวันศุกร์จะเป็นตอนใหม่ๆทางช่อง YouTube นะครับวันเสาร์คุยอาจารย์รอบทิศ ทุกวันเสาร์สามทุ่มโดยประมาณนะครับ คุยกันสดๆ มีการพูดคุยถึงเรื่องประเด็นต่างๆมากมาย รวมทั้งใครที่ไม่ได้ดูในทาง YouTube อ่า ในทาง Facebook นะครับ ก็มาดูในทาง YouTube ได้นะครับ นำโดยการเอามารีรันอีกครั้งหนึ่งในวันพุธ สองทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับ ตอนใหม่ๆนะครับ จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้าง ติดตามพวกเราทั้งสามคนนะครับ วันนี้คุณต้าติดภารกิจนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันในเทปถัดไปแล้วกันนะครับ วันนี้เราทั้งสองคนขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ